วันนี้ก็เป็น วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 เราพิจารณาดูทุกวันทุกวัน วันคืนล่วงไปล่วงไป พระพุทธเจ้าก็เตือนว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ตอนเช้ามาพระอาทิตย์ ก็ขึ้นส่องแสงสว่างไสว พูดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อสมัยพระองค์เป็น บรมโพธิสัตว์ เกิดเป็นนกยูงเป็นพญานกยูงทอง เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ได้สรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อธิษฐานจิต ให้พระองค์มีความแคล้วคลาดปลอดภัย เมื่อพระอาทิตย์ตกแล้วพระองค์ก็นอบน้อม ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทำอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจิตขององค์ได้ฝึกมาดีแล้ว แม้ว่าเกิดเป็นพญานกก็ยังมี ธาตุแห่งความรู้ ธาตุแห่งพุทธะ ความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าเรามาการปฏิบัติ ที่เป็นสมมตินะ ถ้าเราพิจารณาดูแล้วเห็นสมมติตามความเป็นจริงนะ เราเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่เคยคิดมากหรอกอาจจะเคยเรียนรู้มาแล้วเนี่ย ว่าพระอาทิตย์นี้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตก โลกหมุนรอบพระอาทิตย์ เราก็เรียนรู้แล้วล่ะ เข้าใจ แต่ไม่ได้เห็นธรรม แต่เมื่อเราเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปอีก นะ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาเราก็มอง ตามความสมมติ ถ้าไม่มีพระอาทิตย์ขึ้น โลกก็คงจะลำบากเหมือนกัน การดำรงชีวิตในโลกนี้คงจะยากลำบาก เพราะว่าทุกอย่างในโลกต้องอาศัยพลังงาน ความร้อน ของพระอาทิตย์ที่สาดส่องมานี่ยังโลกให้อยู่ได้ ถ้าไม่มีความร้อนโลกนี้มีแต่ความเย็น สิ่งที่มีชีวิตก็อยู่ได้ยาก แต่ถ้ามองเป็นธรรมะ เราก็จะรู้ว่าพระอาทิตย์นั้นไม่ได้ขึ้นนะ เป็นเพราะโลกเนี่ยหมุนมา โคจรมาพบพระอาทิตย์ ช่วงไหนช่วงนั้นก็เป็นเวลาเช้า ซึ่งเวลาก็แตกต่างกันไประหว่างประเทศ หรือพระอาทิตย์ตก ก็ไม่ใช่พระอาทิตย์ที่ตกนะ พูดตามสมมติเป็นอย่างนั้น แท้ที่จริงแล้วโลกเราหมุนห่างออกมาจากพระอาทิตย์ ในขณะที่ ประเทศหนึ่งเห็นพระอาทิตย์ตกอีกประเทศหนึ่งก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้น หมุนไปอย่างนี้ นี่เมื่อจิตเราอยู่ในสภาวะ แห่งความว่างเราก็จะมองเห็นสรรพสิ่งนี้เป็นสมมตินะ ไม่มีมันจะมีปัญญาอย่างนี้ตลอด ความรู้สึก อารมณ์ เกิดขึ้นมาปัญญามันก็จะบอกไม่ใช่แล้ว แต่ที่จริงมันเป็นสมมติ กันไปตลอด อันนี้เอง เริ่มมีความเข้าใจ ชัดขึ้นมาว่า เมื่อหลวงปู่ชาท่านไปประเทศอังกฤษ ท่านบอกว่าเมื่อพบประสบอะไรเข้ามาแล้วจิตท่านไม่ได้ตื่นเต้นไปกับความเจริญในทางวัตถุ ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับท่านตลอดเวลา คือความเป็นพุทธะเป็นผู้รู้ผู้มีปัญญานั่นแหละ เห็นสรรพสิ่งเป็นสมมติ ทั้งหมด นี่ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปีสัก 2520 นี่แหละ ก็ ผ่านมาแล้วถึง 40 กว่าปีนะ 43 ปี ท่านมีปัญญารู้ชัด เข้าใจ เห็นชัดในเรื่องของสมมติ เรื่องของวิมุตติ นี่เป็นธรรมชาติของใจของเรานี่แหละ รับรู้อะไรมามันก็เป็นสมมตินะก็ยึดถือ เป็นตัวเราของเราทั้งหมด จึงเป็นเหตุให้ทุกข์นั้นเกิด ก็มีความยึดถือกระบวนการอิทัปปัจจยตาทำอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นมาในใจ ทันที แต่เมื่อใจมีปัญญา ก็มองทุกอย่างเป็นวิมุตติ สรรพสิ่งเป็นความว่าง มีปัญญา เห็นอย่างนี้ใจมันก็ว่าง ว่างเปล่าจากความมีตัวมีตน หรือสัตว์บุคคลเราเขา นี่ก็มองเห็นธรรมะได้ ว่ากระบวนการ ธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาทธรรมนั้นน่ะ เราให้ศึกษาที่ใจ ให้มีสติ ดูจิตของเราจิตเข้าไปมีอุปทานเมื่อไหร่ก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเมื่อนั้น ถ้าเราละอุปทานได้ความทุกข์ก็ไม่เกิด ในการที่เรามาฝึกหัดปฏิบัติ เพียรพยายาม มีความเพียรมีความพยายาม ที่ จะทำให้จิตสงบแบบ ก็ทำไปด้วยความพอดีด้วย ทำไปด้วยความปล่อยวางด้วย ถ้าทำไปด้วยความอยากมันก็จะวุ่นวายขึ้นมาได้ เมื่อไม่ได้ดังปรารถนามันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาอีก มันซ้อนทุกข์เข้ามาอีก มันทุกข์แล้วแล้วก็มาปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์แต่เราปฏิบัติ ในความอยากมันก็เป็นทุกข์อีก ก็ต้องรู้จักแต่ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ทำ ต้องหาความพอดี ให้รู้จักกำลังการปฏิบัติของเรา เมื่อปฏิบัติไม่ได้ดังใจก็อย่าไปพยาบาทตัวเอง อย่าไปปองร้ายตัวเอง ไม่ได้ ต้องให้อภัยตัวเองตั้งใหม่ เพียรพยายาม ฝึก อบรมจิต เพราะว่าจิตของเรามันอยู่ใต้อำนาจของ อวิชชาของความหลงมานานแล้ว หรือถ้าจะพูดว่า เขาเป็นแชมป์โลก กิเลสเขาเป็นแชมป์โลก เราจะมาสู้กับแชมป์โลก เอาเพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งปีหนึ่งนะ มันอาจจะไม่ได้อะ นอกจากสร้างสมอบรมบารมีมามากแล้ว เราก็ทำได้ แต่ถ้ายังไม่ได้เราก็ต้องอาศัยเวลาก่อนฝึกก่อนอดทนก่อน เพียรก่อนพยายามก่อนนะไม่หยุด ครูบาอาจารย์สอนว่าถ้าเราเพียรเราพยายามเราตั้งใจ ไม่นาน เราทำไม่หยุดเนี่ยเราก็ต้องได้ความสงบเข้ามา ในความสงบเข้ามาที่ใจ ใจพิจารณาก็จะเห็นชัดขึ้นมาตามระดับนั่นแหละ ในเบื้องต้นนี่มันยากมันลำบากทั้งนั้นนะ การหาความสงบของใจ ถ้าเป็นพระก็อาจจะต้องถือธุดงควัตรเนี่ย ยิ่งเป็นหน้าอย่างหน้าหนาวอย่างนี้ถ้าไม่มีฝนนะก็จะลงรุกขมูลละ ตอนผมอยู่ในวัดหนองกระพงเนี่ยทุกปีนะ ออกพรรษาแล้วถ้าอยู่ที่วัดหนองกระพงก็ต้องลงรุกขมูล อยู่ใต้ต้นไม้ ปักกฎภาวนา กลางวันก็ขึ้นไปพักที่กุฏิไหนกลางคืนนี่ต้องลงนอนโคนไม้ให้จิตมันตื่นตัวอยู่กับธรรมชาติ การอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ทำให้เราได้คิดอะไรหลายอย่าง นอนแค่มีแค่ในกรดอย่างเงี้ย คิดว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นของของเรานะ นอนใกล้กับพื้นดินเราก็เกิดมาจากดินนี่ อาศัยธาตุดินนี้เป็นอยู่ นะพืชผัก ผลไม้ก็ปลูกมาจากพื้นแผ่นดินเนี่ย ข้าวปลาอาหารเนี่ย นั่นในที่สุดร่างกายนี่มันก็แตกดับสลายไป ก็กลายเป็นดินไปกลายเป็นน้ำไปไฟลมไป ก็พิจารณาได้ง่ายขึ้น แล้วก็สติก็จะดีขึ้นด้วย แต่ถ้าฆราวาสนั้นก็อาศัยอยู่ที่บ้านนะมุมใดมุมหนึ่งของบ้านของเราก็ได้ นะ มันเป็นจิตฝึก ให้มันมีความสงบของกายความสงบของใจ ขึ้นมา พระอารมณ์กรรมฐานนี้ เราต้องมี อาจจะใช้การพิจารณาสรรพสิ่งเป็นความว่าง เราพิจารณาแล้วใจสบาย เห็นแยกธาตุแยกขันธ์เป็นความว่างมันไม่มีตัวตนเราเข้าใจง่ายนะ โดยเฉพาะชาวต่างประเทศ พูดถึงด้านปัญญา ก็ใช้ปัญญาพิจารณา ให้จิตของเราสงบเข้ามาเป็นสมาธิ บางคนไม่ชอบคิดมาก ก็ใช้ การภาวนาการสวดมนต์ให้สงบ มันก็ง่ายๆไม่ต้องปรุงแต่งมากเลย สวดอิติปิโส108ได้หลายครั้ง ให้เหลือพุทโธธัมโมสังโฆ หรือเหลือพุทโธคำเดียวจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนให้มั่นใจในพุทโธนี่แหละ บริกรรมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้คิดว่าเรา คิดถึงพุทโธได้มากๆเราก็มีบุญมาก เราอยากจะได้ความสงบเราต้องพุทโธมากๆแค่นี้เอง เราก็ไปทำงานของพระคือภาวนา เดินกับพุทโธนั่งกับพุทโธภาวนาพุทโธไปจนจิตสงบนิ่ง สว่างไสวให้ได้ให้อยู่ใจของเรากับพุทโธเป็นอารมณ์เดียว นี่คือ ทำจิตให้สงบก่อนแล้วก็พิจารณา บางคนจะไปพุทโธสักระยะหนึ่งก็เบื่อหน่ายแล้วไม่ชอบชอบปรุงแต่งคิด เข้าใจว่าถ้าพุทโธแล้วไม่มีปัญญา ก็ใช้การพิจารณา ให้เกิดความปลาบปลื้มใจหรือว่าเกิดปิติอิ่มใจพิจารณาแล้วก็สบาย ใจคิดว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนก็สบายใจเบิกบาน จิตสงบ แล้วมองสรรพสิ่งเป็นความว่าง ที่เรียกว่ามองอารมณ์ของพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่นน่ะ จะนั่งสมาธินิ่งดูความเงียบ นั่นคือความว่างนั่นเองความสงบ ความไม่ปรุงแต่ง เป็นอารมณ์ของใจ มีสติ ดูจิตอยู่ไม่ปรุงแต่งฟังเสียง ในความเงียบนั้นมันก็เป็นอารมณ์ของกรรมฐานนะก็คือความว่าง เป็นอารมณ์ ของใจจิตก็สงบนิ่งมาเนี่ย มันจะสงบนิ่งมาแล้วก็มีปัญญาเนี่ย ปัญญาที่จะรู้ ที่จะเห็น ที่แท้จริงขึ้นมา ถ้าสมาธิมันรวมเข้ามาปัญญาเกิดขึ้นมา เห็นความเป็นจริงเนี่ย เรียกว่าเป็นญาณ เห็นสังขารมันเกิดดับ เห็นสังขารนี่เป็นของน่ากลัวมากเลย นะเหมือนกับคนที่อยู่ในบ้านในเรือนที่มีไฟไหม้ก็ต้องวิ่งหนีออกมา มองเห็นสังขารแล้วมันกำลังเสื่อมสลายไป ไม่มีใครที่จะ อยู่ได้ละต้องรีบหาทางออก เมื่อเห็นภัยอันตราย เกิดขึ้น ตรงนี้ ก็เกิดขึ้นเพราะเราเห็นเรื่องของสมมตินั่นเองนะ นี่สมมติสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้จากการหนึ่งปฏิบัติภาวนาฝึกจิตให้สงบ หรือในขณะที่เราฟังธรรมะ ฟังธรรมะ ขณะที่เราฟังธรรมะโดยจิตใจที่มัน จดจ่ออยู่สนใจตั้งใจ จิตสงบเข้ามาก็รู้ธรรมเห็นได้เลย เห็นสมมติวิมุตติได้ แล้วในบางคนก็ไม่ชอบจะฟังธรรมะก็คิดพิจารณาในบทธรรมบทใดบทหนึ่ง ที่เราได้สาธยาย ตรึกในธรรมบทนั้น เข้าใจแตกฉาน ขึ้นมาทีละน้อยละน้อย ชัดเจน นี่ก็เป็นการพิจารณาธรรมก็เกิดปัญญา แล้วแต่นิสัยแล้วแต่วาสนา ของแต่ละคน ของนักปฏิบัติ ในขณะที่สาธยายพระสูตรต่างๆจิตก็สงบนิ่ง ยกพระสูตรนั้นมาพิจารณาก็เข้าใจชัดแจ้ง ก็เริ่มที่จะเห็นธรรมะ นั้นปัญญาเนี่ย เกิดขึ้นได้ จากการสาธยายมนต์จากการสวดมนต์จากการตรึกในธรรม ตรึกตรองในธรรม การฟังธรรมและการแสดงธรรม แสดงธรรมไปก็ซาบซึ้งในธรรมะนั้นจิตรวมเข้ามาก็เห็นธรรมได้อีกเหมือนกัน การฟังธรรมนี่จึง มีอานิสงส์มาก การเป็นการสร้างปัญญา ก็ขอให้เรา พยายามปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจิตมอง สรรพสิ่งเป็นความว่างหรือจะทำจิตให้สงบก่อนแล้วค่อยพิจารณาก็ได้ หลวงพ่อชาจึงเปรียบเทียบเหมือนกับอาชีพบางคนมีอาชีพ ทำนาก็ทำนา คนบางคนถนัดทำสวนก็ทำสวน หรือเรามีอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็หาปัจจัยมาเลี้ยงชีวิตของเราได้ อย่างนี้เป็นต้น เอาที่เรามีความชำนาญ ให้ปฏิบัติจะมารวมกันเองในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเราจะไม่สงสัย ขอให้ดำเนินทำเถอะ บางคนชอบพิจารณา เห็นคนทำสมาธิก็หาว่าเขาไม่มีปัญญานั่นแหละ บางคนทำสมาธิสงบก็เห็นว่า บางองค์ก็ชอบคิดฟุ้งซ่าน สมาธิเล็กน้อยเอง ชอบปรุงแต่ง แต่แล้ว เมื่อ เห็นธรรมรู้ธรรมก็ต้องเกิดความเข้าใจว่าต้องอาศัย ความสงบ อาศัยการพิจารณา พิจารณาทีละน้อยละน้อยละน้อยเมื่อรวมเข้ามาแล้วก็เห็นธรรมะ นักปฏิบัติบางคนไม่ได้พิจารณามากหรอกพุทโธจนจิตสงบนิ่งชำนาญในการทำความสงบต่อมาพิจารณาไม่นานก็เห็นธรรมะ ไม่ต้องเถียงกันเลย ถ้าเห็นธรรมะแล้วไม่เถียงกันนะนักปฏิบัติเข้าใจ ให้พยายามฝึกฝนอบรม เราต้องมีจุดมุ่งหมายนะ จุดมุ่งหมาย ของการปฏิบัติการภาวนายิ่งเป็นพระ จุดมุ่งหมายสูงสุดละ ต้องการที่จะได้เห็นธรรมนิพพานนั่นแหละ อาจจะสร้างบารมีไปด้วย ช่วยเหลือในกิจการงานก็เพื่อความเสียสละ แล้วก็ตั้งใจฝึกฝนอบรม จิตของเรา ให้บรรลุดังที่เรา ตั้งเป้าหมายให้ได้ ให้เห็นสมมติตามความเป็นจริงให้ได้ กันในเร็วๆนี้ในชาตินี้ ในปีนี้ในเดือนนี้ให้มีความหวังนั่นแหละต้องทำได้ เพราะว่าทุกอย่างไม่เกินความเพียรพยายาม ขอให้ตั้งใจกันนะทุก องค์ทุกท่านและนักปฏิบัติทั่วกันทุกท่านนะ ให้พยายามฝึกเถอะ เป็นโอกาสดีแล้วล่ะในชาตินี้นะ ทำอะไรอยู่ทำกิจการงานอยู่ก็ทำด้วยความมีสติพิจารณาธรรมะ หรือบริกรรมภาวนาไปพร้อมด้วยนะ เราก็ได้งานทั้งภายในภายนอก มีนะพระสาวกเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางทีตีลังกาอยู่นะ มีความสามารถทางกายกรรม นู่นตีลังกาอยู่บนปลายไม้บน ที่สูงๆ พิจารณาธรรมแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่น ก็ได้ เมื่อก่อนท่าน ไม่มีปัญญา เป็นลูกชายเศรษฐี เกิดชอบ ลูกสาวของ กองคาราวานนักแสดง ก็เลย หนีตามไปเลย หนีตามไปแล้วก็ทำอะไรก็ไม่เป็นเป็นลูกชายเศรษฐีนี่ ก็มีลูก ออกมาคนหนึ่งก็เลยมีหน้าที่เลี้ยงลูกไป ภรรยามีความสามารถเขาก็ไปแสดง ในคณะละครนั่นแหละ ในคณะกายกรรม ก็ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งก็พอดี ลูกชายเศรษฐีนี่ก็ไปธุระ ส่วนตัวนั่นแหละ พอดีภรรยาก็ล้อกับลูกเล่นนะ ว่าเป็นลูกชายของคนเฝ้าเกวียนเหมือนกันนะ เป็นลูกชายเป็นลูกของคนเฝ้าเกวียน ลูกชายเศรษฐีได้ยินขึ้น ได้ยินเนี่ยสะท้อนใจมากเลย เราเป็นลูกชายของเศรษฐีเนี่ย แต่ทุกวันนี้ภรรยาก็ดูถูกเราซะแล้ว เมื่อเป็นลูกชายคนเฝ้าเกวียน เลยเกิด กำลังใจขึ้น จากความขี้เกียจขี้ค้านนี่ก็เลยฝึก พยายามฝึกอบรม ศึกษาในการแสดง จนทำได้มีชื่อเสียง เพราะว่าไปตีลังกาอยู่ปลายไม้บนยอดไม้นู่นน่ะ ทำได้เหมือนคงจะเล่นกายกรรมที่สูงนะ เนี่ยได้รับความนิยมยกย่องมากเลย เดี๋ยวเมื่อบารมีของท่านมาถึงนั่นแหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เปล่ง ฉัพพรรณรังสีมาเทศโปรดสอนท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็เลยเหาะออกไปเลย นี่แสดงว่าวาสนาบารมีของท่านทำมาแล้ว มีความเก่งมีความสามารถ แต่ด้วยความหลงยังบดบังไว้อยู่ แต่เมื่อมีความเพียรพยายามก็ทำให้สำเร็จได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพระสงฆ์ที่เข้ามาบวชทุกโลกนี่นะต้องมีบารมี ถึงบวชได้ ถ้ามีความตั้งใจอีกความเพียรอีกทำได้ ตามข้อวัดปฏิบัติต่างๆนี่สามารถทำได้ เราชนะความ ไม่ตรงความเกลียดความค้านได้ในที่สุดสงบได้ถ้าเรามุ่งหวังจริงๆว่าทำไมเราทำไม่ได้ เราต้องทำได้ ทำอะไรอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆพิจารณา ถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต วันคืนก็ล่วงไปล่วงไปอีกแล้ว เราประมาทไม่ได้ พยายามเนี่ย ต้องมีความหวังความตั้งใจ อย่างนี้ ในที่สุดแล้วต้องได้รับความสงบแหละ ขึ้นมาเกิดปัญญา ให้มุ่งหวังจริงๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็ยังอยู่ นะมีอะไรในการปฏิบัติที่ขัดข้อง เราก็จะสอบถามท่านได้ อันนี้สำคัญ เพราะว่าท่านจากไปแล้วก็มีอยู่ในตำรานะ เรานานๆเขาก็สงสัยว่าจะจริงไหมหรือไม่จริงอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเรามีศรัทธาแล้ว ถึงจะเป็นตำราเราเอาไปศึกษาจริงๆภาวนาตามนั้นเราก็เห็นทำได้ นะขอให้ตั้งใจตั้งพระตั้งฆราวาส ขอให้ได้รับความสงบได้เห็นธรรมะรู้ธรรมะ ต่อไปให้พระสัจวัตท่านจะแปลภาษาอังกฤษ